เปิดคลังรถ เก้าสิบ สภาพดีทุกคันแล้วผมเก็บดีทำถึงทุกคัน รายละเอียดเป็นยังไงมาดูในคลิปกันครับ คันแรกกับรถ drift เป็นเจ้า สองร้อย เอส เอ็กซ์ มีทะเบียนครบทุกอย่าง คันนี้ทำตอนที่กำลังหัดเริ่ม drift หัดได้ สาม รอบครับ เลิก drift ขายดีกว่าครับ ล้านสามพอต่อกันที่ลูกรักครับกับเจ้านิสสันสกายไลน์ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง คันนี้มันคือรถแท้ผมเอาเข้ามาทั้งคันภายในเดิมเครื่องเดิม คันนี้ผมขาย สี่ล้านเก้า และคันต่อมาเป็นเจ้า อี โว เจ็ด คันนี้นะครับ สภาพเดิมๆเหมือนกัน แต่มีกล่องซิ่งและทำเครื่องมานิดหน่อยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และคันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าคันนี้คือ Civic อี เค ไนน์ นะครับ คันนี้เป็นรถแท้ทุกอย่างด้านในมันจึงเนียนมากทุกแบ็คไลท์ทุกอย่างสนิทรับรองว่าขับไม่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแน่นอนนะครับ เครื่อง บี สิบหก บี ทำเต็มนะครับ เป็นล้อ Mugen ฝาเป็นฝา Mugen นะครับสำหรับใครชอบรถที่เป็น อี เค แท้ๆ แล้วมีของแต่ง Mugen มีเครื่องแรงๆ เสียงลั่นๆ คันนี้ผมขาย สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลังรถ เก้าสิบ ของผม ผมบอกเลยว่าทุกคันปั้นมากับมือนะครับ ใครได้รถกลุ่มนี้ไปผมรับรองว่าใช้ได้อีกยาวๆ เนียนคีนทุกคันนะครับ ผมดูแลทำถึงทุกคัน ใครสนใจตอบมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ